สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพอกับแอดมินในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมนะจ๊ะเป็นจังใดแน่น้องงวดที่ผ่านมา หนึ่งกรกฎาคมผู้ใดโชคดีกันในบ่จากคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้นอกจากก็จะเป็นแนวทางงวดใหม่นอกจากแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดไต้ฟ้ากันก่อนเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาโตวิ่งเนาะจ้านั่นก็คือหลักศูนย์แล้วก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนนั่นก็คือ สามศูนย์ศูนย์สามนะพี่น้องเด้อเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้าซึ่งแอดไต้ฟ้าก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ชุดสองโตก็คือสองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้างวดนี้ก็เน้นให้ไปที่หลักสองนะพี่น้องเด้อสองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปดและสองเก้าจ้ะฟันให้ไปที่หลักสองแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ะแนวทางของแอดไต้ฟ้ามักกับฝากไปหาจับ lottery ติดกันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อโดยแนวทางของแอดวินอกจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด งวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลักแปดตัวร่องขึ้นหนึ่งกับสามจ้ะคู่ต้นบนก็คือแปดสอง แปดสาม สามหนึ่งและแปดหนึ่งจ้ะเด่นล่างให้ไปที่ห้าตัวร่องก็คือหกกับศูนย์จ้ะ เด่นล่างห้าร่องหกกับศูนย์ สองตัวล่างก็คือห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าหกและหกสองจ้ะ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าหกและหกสองงวดนี้ดับบนซีเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดวิจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันได้จ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้านั่นก็คือแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนไปที่หลักสามเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่งสามชุดสามโตก็คือห้าเก้าสาม สี่เก้าสามและแปดเก้าสามจ้ะ บนเน้นให้ไปที่เก้าสามพี่น้องสองตัวนะจ๊ะเก้าสามล่างให้วิ่งไปที่หลักเจ็ด ซึ่งก็คือสามเจ็ดห้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดจ้ะล่างวิ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นชุดเต็มแล้วจ้ะไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นชุดเน้นบนพี่น้อง ชุดเน้นบนรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้สามตัวเม็ดเดียวนะจ๊ะเน้นกันไปเลยนั่นก็คือสี่เก้าสามนะจ๊ะสองตัวเม็ดเดียวเก้าสามล่างเน้นเม็ดเดียวให้ไปที่สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อล่างเน้นในที่สามเจ็ดบนเน้นไปที่เก้าสามสามตัวเม็ดเดียวสี่เก้าสามจ้าแนวทางของแอดเอ่ยลาเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันได้จ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าซึ่งก็ให้เขาเด็กไทยสองตัวบนนั่นก็คือสามศูนย์ศูนย์สามเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดวิแล้วก็ตบท้ายด้วยแนวทางของแอดเอลาแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจากทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของนะพี่น้องเด้อจะจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนส่งดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า